เอาแก้เขินเนี่ยแก้เขิน
สวัสดีครับ <laughs> เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้มาออกพื้นที่นะครับ ก็มาเยี่ยมชมกับร้านพี่หนุ่มพระบาท RC นะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นช่วงในสงกรานต์นะครับ แล้วก็เป็นช่วงปีใหม่ไทยด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไปเล่นที่ไหนนะฮะก็ อายุเราเยอะแล้วนะฮะก็คือมันอันตรายด้วย แล้วก็ save ตัวเองนะครับหลาย ๆ อย่างแดดก็ร้อนอากาศก็ร้อนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับสำหรับผู้สนับสนุนรายการนะครับกับแบตเตอรี่ Xtel นะครับ 2,200 มิลลิแอม3เซลล์ 30C นะครับ 11.1 โวลต์นะครับ ก็ ก้อนละ 420 บาทนะครับ ถ้าใครที่สนใจก็ ทักกันเข้ามานะครับกับเอกสายหมุนนะครับเดี๋ยววันนี้มาเข้าในรายการนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านพี่หนุ่มนะครับ แล้วก็วันนี้เพื่อนๆต้องดูคลิปให้จบนะครับ เพราะว่ามันจะมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ดูถือว่าพลาดมากๆนะครับ วันนี้มีจัดโปรด้วย แต่ว่าผมจะบอกตอนท้ายคลิปนะว่ามันจัดโปรยังไงนะฮะ ก็คือ มันจะมีเครื่องบินปีก นะครับ เป็น Pilatus มี Sportster นะครับ แล้วก็มี Jet Trainer นะครับ ที่เป็นงาน handmade ที่พี่หนุ่มทำขึ้นมานะครับ งานที่นี่สวยนะครับ แล้วก็ทำได้เนียบมากๆนะครับ คือพี่หนุ่มเขาทำอยู่คนเดียวก็ไม่ได้มีลูกน้องอะไรเลยนะฮะทำมาเป็น 10 กว่าปีแล้วนะครับ กับ เครื่องบินปีกนะครับ ที่ใช้เป็นโฟมแผ่นนะครับ plywood เมื่อก่อนทำเป็น future board นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ แก้ไขในส่วนที่บกพร่องแล้วนะครับ พี่หนุ่มก็คือทำมาเป็น plywood ผสมกับโฟมแผ่นนะครับ แล้วก็งานติดสติกเกอร์ของเขาเนี่ยถือว่าเป็นงานที่เนียบมากนะครับ แล้วก็สวยแล้วก็ลายไม่ซ้ำใครด้วยนะครับ ถือว่ามีที่เดียวในจังหวัดสระบุรีก็คือที่อำเภอพระพุทธบาทนะครับ ร้านของพี่หนุ่มเนี่ยจะอยู่ตรงแถวดับเพลิงนะครับ วงเวียนดับเพลิง นะวงเวียนดับเพลิงนะครับ ถ้าวิ่งมาจากซุ้มทางเข้าวัดพระบาทพระพุทธบาทนะครับ เข้ามาก่อนถึงหน้าวัดนะครับ เลี้ยวขวาเข้ามาตรงดับเพลิงนะครับ อยู่ก่อนถึงดับเพลิงนิดนึงนะครับ ก่อนถึงเซเว่นนิดเดียวนะครับ ก่อนถึงวงเวียนนะก็เจอเลยพระบาท RC นะครับ ก็ใครที่สนใจอยากจะได้เครื่องบินปีกนะครับ วันนี้ผมมาประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆเลยนะฮะก็ถือว่าแบ่งปันกันนะครับ มาช่วยกันนะครับ มาช่วยกันแบ่งปันกัน สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าพระบาทที่นี่มันมีเครื่องบินขายด้วยก็พี่หนุ่มพระบาท RC นะครับ ก็ สนใจก็ลองมานะครับ วันนี้ในส่วนของโปรโมชั่นบอกเลยดีกว่านะฮะบอกเลยดีกว่าไม่ต้องเสียเวลา ใครที่ดูคลิปของผมคลิปนี้แล้วนะครับ ดูคลิปของผมคลิปนี้แล้วสั่งผ่านผมนะครับ2ลำ ไม่ว่าจะเป็น Pilatus นะครับ Jet Trainer หรือว่าจะเป็น Sportster Trainer ก็มีเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็ทำเป็นล็อตๆนะฮะมีอะไรอีกไหม
ก็เดี๋ยวแค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อนนะฮะทำคนเดียวไม่ไหวนะฮะก็ <laughs> ขายดีเกินนะฮะทำส่งไม่ทันเลย ก็ ได้แบตฟรี 1 ก้อนนะครับ ติดต่อผ่านผมมาถ้าสั่ง 2 ลำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Jet Trainer จะเป็น Pilatus หรือว่าจะเป็น Sportster อะไรก็แล้วแต่ 2 ลำได้แบตฟรี 1 ก้อน แบบนี้เอาไปเลยนะครับ 1 ก้อนฟรีๆเลยนะครับ ถ้าใครที่อยากได้ แบตถ้ามา 2 คนเนี่ย คนละลำก็ได้เหมือนกันใช่ไหม อย่างนี้ได้ไหมได้เหรอได้มา 2 คนก็ได้ด้วยนะฮะคือสมมุติผมจะพาเพื่อนอีกคนนึงมา ผมซื้อลำหนึ่งเพื่อนซื้อลำหนึ่งก็ได้แบตฟรี1ก้อนนะครับ แต่ว่ามันจะแบ่งครึ่งไม่ได้นะฮะก็ต้องมาตกลงกันว่าใครจะได้ไปนะฮะอันนี้ก็ต้อง <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ที่จะ มาตกลงกันว่าใครจะได้แบตก้อนนี้ไปนะฮะหรือว่าถ้าเกิดว่ามาคนเดียวซื้อ2ลำเลยนะครับ ก็ได้แบตฟรีไปนะฮะก็โอเค เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูรายละเอียดของ พีลาตุสนะครับ แล้วก็มี Sportster ด้วยนะครับ แล้วก็ มี Jet Trainer ด้วยว่างานของพี่หนุ่มเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมรายละเอียดกันเลยนะครับ โอ้สวยนะเนี่ย สวยสวย
ถึง
สีมันได้ด้วยนะลำเนี้ย อย่างนี้ราคาตลาดนี่คือ ขายทั่วไปราคาเท่าไหร่เนี่ย
800
800เนาะ
เออขายโรงเรียนนะ800
งานเนี้ยบมาก
ปอเตอร์ก็800 ที่พอไง
เพื่อนๆมาดูนะ งานของพี่หนุ่มพระบาท RC นะครับ อันนี้ผมมาถึงร้านเขาเลยนะ วันนี้ผมมาซื้อใบพัดนะฮะ ก็ติดเอากล้องติดไม้ติดมือมาด้วย แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูใครที่ สนใจอยากได้เครื่องบินปีกนะครับ อันนี้ผมมาประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆ ใครที่อยากเล่นเครื่องบินนะฮะ วันนี้ก็พักฮอไปนิดนึงนะฮะ มาดูเครื่องบินปีกกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นพีลาตุส ใช้มอเตอร์ 2212 เนาะ 1400 kV ตัวนี้ อันนี้จะเป็นงานที่ทำมาจากมือเลยนะครับเพื่อนๆ คือ ตัดด้วยมือทำด้วยมือ นะครับ สำหรับลำนี้ 800 บาท อันนี้มาประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ ปีกมันยาวอยู่ที่เมตรเท่าไหร่พี่หนุ่ม
เป็น20
เมตร20นะครับ ปีกยาวมีลำตัวยาว ประมาณเมตรหนึ่งมั้งใช่ไหม
ไม่ถึงประมาณ
ไม่ถึง
75 80
75-80 ใช่ไหม อันนี้ลำละ800 บาทนะครับ เพื่อนๆ งานแบบนี้หา ที่เดียวในประเทศไทยนะฮะก็คือร้านพี่หนุ่มพระบาท RC จังหวัดสระบุรีนะฮะมีที่เดียวในเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้ลักษณะก็คือ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นกระจกนะครับ เป็นกระจก งานจะเนียบมากนะครับ ก็คือการเก็บข้างๆเนี่ยก็คือการติดกาวติด OP เทปเนี่ยก็คือของเขาจะเนียบมากนะครับ ดูจากการติดลวดลายนะครับ ของเขานี่จะมือนี่เที่ยงตรงมากๆ คุ้มนะครับราคานี้ แล้วก็ งานก็จะเป็นโฟม ปน ไม้อัดนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีอะไรนะ plywood ปะมี plywood ด้วยนะฮะแล้วก็ทางแป้นตรงด้านหน้านะครับก็จะเป็นไม้อัด พอเวลาที่เราติดตั้งมอเตอร์นะฮะแล้วก็ มอเตอร์มาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีจุด mark ไว้ตรง4จุดแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็เอาน็อตสกรูเกลียวปล่อยเนี่ย อัดไปได้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะมีแม่เหล็กให้ด้วยนะครับ มีแม่เหล็กตรงนี้พอเวลาเราปิดปุ๊บมันก็จะดูดแปะพอดีเห็นไหมครับเราไม่ต้องเอายางมารัดให้มันแบบว่างะให้มันดูลกๆนะฮะอันนี้มีแม่เหล็กมาให้พร้อมเลยแล้วก็ลักษณะการวางแบตนะครับก็จะวางประมาณแนวนี้ นะครับ speed control แล้วก็เอาวางไว้ตรงแนวนี้นะครับแบตเตอรี่อยู่ตรงแถวนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลักษณะก็คือ2ล้อหน้านะครับเป็น2ล้อหน้า นะครับเป็น2ล้อหน้ามีล้อให้ด้วยนะครับแล้วก็มียึดเป็นแท่นไม้นะครับ แท่นไม้ แข็งแรงนะครับงานแข็งแรง แล้วก็ทางด้านตรงข้างหลังเนี่ยก็จะมี สติกเกอร์ติดให้ด้วยนะฮะ Royal Thai เกษตรนะฮะ ถูกปะวะ <laughs> โอเค นะครับเนี่ยก็จะตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า rudder นะฮะ rudder นะครับ rudder แล้วก็มันจะมีลวดโยงมาตรงในนี้นะฮะเอามาจากข้างในนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะฮะอันนี้ปีกดึงออกได้เลยไหมพี่หนุ่ม นี่นะครับมาดูข้างในนะครับการติดตั้ง servo นะครับจะติดตั้งง่ายนะครับเพราะว่าพี่หนุ่มเขามี แป้นตรงนี้รอไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นะครับก็เอา servo ใส่ไปตรงนี้แล้วก็น็อตสกรูเกลียวปล่อยเนี่ยยึด ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็พร้อมกับตัวแท่งคันชัก หางนะครับตรงนี้เราก็มี stopper มีอะไรบันทึก ติดตั้งได้เลยนะฮะ แล้วก็ทางด้านข้างก็จะมีออกแบบเป็นหน้าต่างประตูที่แบบว่าดูเหมือนจริงนะครับ แต่มันเปิดปิดไม่ได้นะครับอันนี้ทำมาหลอกๆนะฮะทำให้มันดูว่าเหมือนจริงนะครับ งานสวยนะครับงานสวยอันนี้เป็นพีลาตุสนะครับ หลังจากที่เราดูพีลาตุสเสร็จแล้วนะครับตอนนี้มาดู Sportster ของพี่หนุ่มกันบ้างนะครับวันนี้ผมมารีวิวให้กับพี่หนุ่มเลยนะครับ ถือว่าช่วยๆกันนะฮะ วงการเดียวกันนะครับช่วยกันช่วยกันนะฮะช่วยกันใครที่สนใจก็วันนี้ผมมาประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆนะครับอันนี้เป็น Sportster นะครับ การติดสติกเกอร์ของเขาเนี่ยก็คือก็จะติดเป็นลวดลายต่างๆซึ่งพี่หนุ่มแกออกแบบเองนะครับอันนี้จะไม่เหมือนใครนะครับงานพระบาท RC จะเป็นแบบแนวนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวที่ ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะใส่กระดงหลังนะครับแล้วก็ปีกเนี่ยก็มีแล้วแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็เดี๋ยวจะยิงปืนกาวอัดอีกทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงาน plywood เนาะ
อ่าใช่
plywood นะครับ plywood ผสมโฟมแผ่นนะครับ การวาง servo elevator กับ rudder นะครับ ก็จะวางแบบนี้นะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะติดตั้งได้เลย แล้วก็มีลวดมาให้พร้อมเลยนะฮะอันนี้มีล้อแถมให้ด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ไหมครับอ๋อ
รอข้างหน้า
มีล้อแถมให้ด้วยนะครับ เนี่ยมีเลี้ยวล้อหน้านะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับล้อหน้าก็จะมีลวดมีล้ออะไรให้พร้อมเลยนะครับ ยกเว้นชุดไฟไม่มีให้ต้องซื้อเอาเองนะฮะชุดไฟ นะครับ <laughs> นะฮะก็อันนี้เหมือนกันนะฮะเหมือนกันหมดเลยเหมือนแบบมาจากโรงงานเลยนะฮะทำมาจากโรงงานเลย หาตัวจับยากเลยนะฮะสำหรับ นักทำเครื่องบินแบบ ที่ ทำได้สวยงามขนาดนี้นะครับอันนี้ลำเท่าไหร่พี่หนุ่ม
800
800เท่ากันนะฮะอันนี้ลำละ800นะเพื่อนๆมีปีกมีอะไรพร้อมหมดเลยอันนี้จะเป็นปีกเนาะ เนี่ยปีกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือเป็น ตรงนะครับเป็นตรงไม่มีแอนนะฮะเป็นตรงเลยแล้วก็ เป็น spotter นะ spotter ปีกก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ ถ้าใครที่เล่นฮอเล่นเครื่องบินเป็นแบบว่า spotter ก็ปีกจะเป็นแบบนี้หมด นะครับรวมทั้งตรงนี้ด้วยอันนี้จะเป็นลวดลายที่พี่หนุ่มเขาออกแบบมาแล้วนะครับใครที่สนใจก็ ทักมานะครับมีเบอร์โทรติดไว้ตรงขอบคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ นะฮะโทรมาสอบถามได้เลยนะฮะ ไม่ได้มีเครื่องบินอย่างเดียวก็มีรถบังคับด้วยนะฮะ อะไรตรงนี้นะฮะก็แล้วแต่นะฮะตรงนี้ก็เป็น
ติดตุ๊ด
ที่พีระตุสรีวิวไปแล้วเมื่อกี้นะฮะ
พร้อมส่งพร้อม
พร้อมส่งอันนี้ก็ Jet Trainer นะครับ Jet Trainer อันนี้เป็น Jet Trainer Jet Trainer นี่ก็เห็นไหมครับมีล้อมีอะไรมาพร้อมเลย นะครับตรงนี้ก็จะเป็นฝาปิดแล้วก็จะมีเป็นแม่เหล็กนะครับ เป็นแม่เหล็ก นะฮะ800เหมือนเดิมนะฮะ800ราคานี้แบบโคตรถูกนะผมบอกเลยว่าถูกมาก นะครับ ลกๆเนี่ยแหละดี จะได้รู้ว่าของเราเยอะ ผมมันจะเหมือนพี่ตะวันนะ
เออ
เหมือนกันแหละ
ไอ้มันเลยแบบพวกนี้แบบมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
มันเหมือนเป็นพวกกระหายคอนเทนต์อะ อันนี้จะเป็น โปรโมชั่นนะเป็นโปรโมชั่นเลยก็คือเพื่อนๆคนไหนที่ ซื้อเครื่องบินปีกของร้านพี่หนุ่มนะครับ2ลำ นะครับจะได้แบตฟรี1ก้อนเลยนะครับของ Xtel 2,200 มิลลิแอมเลยนะฮะได้แบตฟรี1ก้อนนะครับ อันนี้แบบว่าหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ
จากคลิปเอกเลยครับ
จากคลิปผมนะจากคลิปผมนะก็คือสั่งผ่านผมนะครับสั่งผ่านผมเลยนะครับก็คือสั่งผ่านผมเนี่ยก็คือเครื่องบินปีก2ลำได้แบตฟรี1ก้อนเลยนะครับกับ Xtel 2002 วันนี้มาร่วมทำรายการร่วมกับร้านพี่หนุ่มนะครับกับแบตเตอรี่ Xtel นะ2002 ซึ่งผมทำตลาดตัวนี้อยู่ นะครับ ก็สนใจก็ทักกันเข้ามานะฮะ
โอเค
โอเค